ผู้สาว เจ้ารู้บ่ กว่าข้อยสิได้ผมทรงนี้มามันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยเดะ ข้อยสิสระผมทุกมื้อ แล้วก็ โอ๊ย ลืมถ่ายให้เบิ่งตอนที่สระผม แล้วก็ตอนเป่าผมนี่ ข้อยสิเลือกวิธีการที่ใช้พัดลมเป่า หรือความเย็นเป่านั่นเอง สิบ่ใช้ไดร์เป่าผมเด็ดขาด เพราะมันสิเฮ็ดให้ผมข้อยเสีย เป่าให้แห้งซะก่อนก่อนสิหวีเด้อ อันเฮ็ดปากพะงาบพะงาบบ่แม่นหยังเดะ ข้อยร้องเพลง ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงใหล ซั้นดอกหวา ร้องไปแล้วก็หวีไป พยายามอย่าหวีตอนมันเปียกเด้อพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ผมเราขาดนั่นเอง หวีเทื่อละข้าง หวีเสร็จแล้วก็เช็กความสวยงามแหน่จักหน่อย ข้อยก็สิทำการหวีทางข้างก่อน ถ้ามันบ่สะใจข้อยก็ลุกขึ้นหวีซะเลยนะคะ ชแวบ ถ้าเบิ่งเด้อมันสิงามบ่ ฟึบ เปลี่ยนมุมหวีสักหน่อย นั่งหวีมันบ่สะใจข้อยก็ต้องยืนหวีซะก่อน กำลังสิแห้งแล้วตอนนี้ จัดทรงสักหน่อยนะคะ หวีหน้าม้าแสกกลางสักหน่อย สะบัดผมพลิ้วพู้นน่ะ เสร็จแล้วข้อยก็สิทำการไปธุระจักหน่อย สิไปส่งไปรษณีย์ซั้นดอกหวา ไปส่งเอกสารสำคัญให้พ่อ มาเบิ่งกันเด้อ นี่ก็อยู่ไปรษณีย์แล้วนะคะ ลืมถ่ายเบิ่งตอนที่ขี่รถออกมา พ่อข้อยนั่นก็จะมีชื่อว่า อ่านเอาเองนะคะ นี่ล่ะคือวิธีการทำผมของข้อยในแต่ละมื้อนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะผู้สาว